สวัสดีครับ น้องๆนะครับที่เตรียมสอบ ข้าราชการท้องถิ่น ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ เพจนี้นะครับพบกับ ครูพี่หมอกนะครับ ในเพจขวัญแก้ววิชาการนะครับ ในส่วนของ EP นี้นะครับเป็น EP ที่2นะครับ EP นี้ ทางครูพี่หมอกนะครับจะมาสรุป พระราชบัญญัติ ที่ใช้ในการสอบนะครับวันนี้จะขอสรุปพระราชบัญญัติ สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล 2537 นะครับผ่านมานานแล้วนะครับแต่มีแก้ไขเพิ่มเติมนะครับครั้งที่ 7 ปีพ.ศ. 2562 นะครับโดยพรบนี้นะครับมีสาระสำคัญนะครับ ที่จะออกสอบ และทุกๆปีทุกๆการสอบแต่ละครั้งพรบนี้ นะครับจะออกสอบ และมีประเด็นสำคัญที่จะออกสอบซึ่งในคลิปนี้นะครับทางพี่นะครับจะสรุป ประเด็นในการออกสอบอย่างคร่าวๆนะครับซึ่งถ้าให้ฉบับเต็มต้องใช้เวลามากพอสมควรนะครับในคลิปนี้ก็ขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ สรุปสาระสำคัญนะครับของ พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ พระราชบัญญัตินี้นะครับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับก็คือใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยคนนั้นก็รักษาการนะครับซึ่งจะสืบเนื่องนะครับมี บางกรณี มีบางมาตรา นะครับที่จะต้องให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นผู้อนุมัติเห็นชอบนะครับก็ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้ น้องๆนะครับจำไว้เลยนะครับ เป็นประเด็นออกสอบหลายครั้งหลายครานะครับในการออกสอบ ว่าใครรักษาการ ตามพระราชบัญญัติ นี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พระราชบัญญัตินี้นะครับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ อันนี้คือสาระสำคัญนะครับซึ่งสาระสำคัญจริงๆแล้วนะครับพระราชบัญญัติ สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย แยกออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกนะครับหมวดแรกนะครับคือหมวดสภาตำบล และก็หมวดที่2คือหมวด ที่เกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งสภาตำบลนะครับณปัจจุบันนี้ ถือว่าไม่มีแล้วนะครับได้ยกฐานะนะครับยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ โอกาส ที่จะออกสอบเกี่ยวกับสภาตำบล ถามว่ามีไหมมีแต่มีโอกาสน้อยมากนะครับซึ่ง ทางผู้ออกสอบเองทางมหาลัยที่ออกสอบจะไม่จับประเด็นในตรงนี้นะครับแต่จะไปจับประเด็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบล ในคลิปนี้นะครับ พี่ขออธิบายคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับสภาตำบลนะครับเมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับจะมีสภาตำบล นะครับซึ่งสภาตำบลเนี้ยมีฐานะเป็นนิติบุคคลประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับให้มาบริหาร เกี่ยวกับ รองรับนะครับเกี่ยวกับการกระจายอำนาจ ในสภาในตำบลนั้นๆนะครับก็เลยให้แต่งตั้งเป็นสภาตำบลขึ้นมา โดยนะครับโดยประกอบด้วยนะครับมี สมาชิกสภาตำบลซึ่งประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและก็สมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งนะครับหมู่บ้านละ1คน นะครับอันนี้คือสมาชิกสภาตำบลและก็ให้ กำนัน นะครับ ให้กำนันนะครับน้องๆตัวนี้เลยนะครับ ให้กำนันนะครับ ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาตำบลนะครับแล้วก็ให้มีรองประธานอีก1คนนะครับซึ่งคัดเลือก จากสมาชิกนั่นแหละครับนะอันนี้ก็มีวาระอยู่ทั้งหมด4 ปี นะครับ4 ปีก็จะ เลือกตั้งกันครั้งหนึ่งนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับ สภาตำบลนี้ไม่มีแล้วนะครับกลายเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเรียกว่าการยกฐานะนะครับการยกฐานะตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ก็มีหลักเกณฑ์อยู่ ไม่กี่อย่างนะครับอย่างเช่นนะครับมีหลักเกณฑ์ว่า มีความพร้อมในเรื่องของรายได้นะครับมีรายได้เกิน 150,000 บาท นะครับ3 ปีติดต่อกันนะครับก็สามารถยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับ แล้วก็การยกฐานะ ให้ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นประกาศกระทรวงนะครับให้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้คือที่มานะครับที่มาขององค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งมาจาก สภาตำบลนะครับ แล้วก็สภาตำบลนะครับ ต้องมีการประชุมนะครับอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับอันนี้คือหลักใหญ่ใจความของสภาตำบลนะครับและประชาชนมาจากการเลือกสมาชิกมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับอันนี้ในส่วนของสภาตำบลแต่ในการวิเคราะห์ของพี่นะครับคาดว่าสภาตำบล ไม่น่าจะออกสอบนะครับด้วยเหตุที่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับสภาตำบล ไม่มีแล้วนะครับกลายเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่ง อำนาจหน้าที่ของสภาตำบลเนี่ย ก็มีอยู่6ประการนะครับผมแล้วก็ให้นายอำเภอนะครับเป็นผู้กำกับดูแลนะครับอันนั้นคือในอดีตนะครับ ในอดีตนะครับพอหลังๆมานี้ก็ปรับเป็นสภาเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดนะครับเรียกว่ายกฐานะนะครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ก็จะแบ่งนะครับ แบ่งเป็นเขาเรียกว่าองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งจะประกอบด้วยนะครับ ประกอบด้วยนะครับ สภานะครับสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับอันนี้ องค์ประกอบนะครับ และ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมาดูของสภากันก่อนนะครับสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็จะประกอบด้วยสมาชิกสภานะครับลองคิดดูครับน้องๆลองคิดในภาพรวมคล้ายๆกับสภาผู้แทนราษฎรนะครับ การ กระจายอำนาจ นะครับเป็นการ แบ่งการปกครองออกเป็นในระดับท้องถิ่นในระดับตำบลนะครับก็ล้อนะครับล้อมาจากการ ปกครอง ในส่วนของรัฐบาลนะครับในส่วนของ ประเทศนะครับก็ล้อกันมานะครับผมรูปแบบคล้ายกันนะครับก็มีสภาประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับสภาก็ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมาจากไหนเอ่ยนะครับก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ โดยให้นะครับเขต เลือกตั้ง โดยให้หมู่บ้านนะครับ1หมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้งและ ใน1เขตเลือกตั้งสามารถ เลือกนะครับ สามารถมีดีกว่านะครับเรียกว่าใช้คำว่าสามารถมีสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นะครับใช้คำว่าอบต.ดูง่ายกว่านะครับมีอบต.นะครับมีสมาชิกอบต.ได้1คนนะครับใน1หมู่บ้านนะครับอันนี้คือการแบ่งโดยหลักๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภาอบต.เนี่ยครับ ต้องมีไม่น้อยกว่า6คน นั่นก็หมายความว่าในกรณีที่ หมู่บ้าน ที่มี6หมู่บ้านนะครับสมมุติว่าตำบลนี้มี6หมู่บ้านตำบลกครับมี6หมู่บ้าน ก็สามารถเลือกสมาชิกได้เลยหมู่บ้านละคน นะครับ เลือกได้หมู่บ้านละคนหมู่บ้านละคนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะอธิบายอีกว่าคุณสมบัติที่จะสมัครเป็นสมาชิกมีอะไรบ้างนะครับ ประเด็นแรกนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกอบตในสภาอบตเนี่ยฮะ ในแต่ละตำบลในแต่ละอบต ต้องมีไม่น้อยกว่า6คน นะครับมีไม่น้อยกว่า6คนเพราะฉะนั้น6คนเป็นตัวตั้งนะครับ สมมุติอีกนะครับในกรณีที่ มีหมู่บ้านในตำบลนั้นนะครับมีหมู่บ้านไม่ถึง6หมู่บ้าน จะทำยังไงนะครับสมมุติว่ามี5หมู่บ้านนะครับ มี5หมู่บ้าน สมาชิกจะได้หมู่บ้านละ1คน1คน1คนจะได้5คนนะครับ ทีนี้นะครับให้ พิจารณานะครับ หมู่บ้านที่มีประชากร มากที่สุด นะครับ มาอีก1หมู่บ้าน สมมุติว่า5หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านกนะครับ มีสมาชิก มากที่สุด มีประชากรมากที่สุด สามารถให้หมู่บ้านก มีสมาชิกได้2คน นะครับก็จะมีการแบ่งเขตกันออกมา มีการแบ่งเขตการเลือกตั้งแล้วก็ให้ กา2เบอร์นะครับก็ได้กัน2คนนะครับ ในกรณีอีกนะครับ มี4หมู่บ้าน ก็ให้ลดหลั่นกันมาครับ สมมุติว่านะครับหมู่บ้านก มี4หมู่บ้านเลือกแล้วนะครับจะได้สมาชิกอยู่4ท่านนะครับ ให้หมู่บ้านที่มีคะแนนลำดับ1ลำดับ2นะครับลำดับ1ให้สมาชิก ให้หมู่บ้านที่มีประชากร มากเป็นอันดับ1ได้เพิ่ม1คนนะครับ แล้วก็ให้หมู่บ้านที่มีประชากรมากเป็นอันดับ2นะครับมีเพิ่มได้อีก1คนนะครับทั้งนี้เพื่อให้ สมาชิก สภาอบตนะครับครบ6คน และในกรณีที่มี2หมู่บ้านนะครับก็แบ่งกันเลยนะครับมี2หมู่บ้านได้หมู่บ้านละ3คน นะครับกรณีที่ตำบลนั้นมี1หมู่บ้าน ก็ให้เลือกทีเดียวเลยนะครับหมู่บ้านละ6คนอันนี้คือ ในส่วนของ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งจะไปทำหน้าที่ตรากฎหมายนะครับ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในตำบลนั้นๆนะครับ ซึ่งนะครับ คุณสมบัติ ของสมาชิกสภานะครับองค์การบริหารส่วนตำบล ในพระราชบัญญัตินี้นะครับ ไม่ได้กำหนดไว้นะครับแต่นะครับจะกำหนดไว้ว่า ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ อันนี้นะครับ ได้กำหนดคุณสมบัตินะครับของ สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ หรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับไว้นะครับ หลักๆนะครับ ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิด นะครับสังเกตนะครับ เป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับอันนี้หลักๆเลยนะครับ2นะครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า25 ปี ครับนับถึงวันเลือกตั้งนะครับนับถึงวันเลือกตั้งนะครับอันนี้นะครับคุณสมบัติตัวนี้นะครับไม่มีอยู่ในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแต่ ทุกครั้ง จะมีการออกสอบถึงเกี่ยวกับคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของ สมาชิกสภาอบต.นะครับคุณสมบัติของนายกก็ดีคุณสมบัติของสมาชิกสภาท้องถิ่นตัวนี้นะครับไม่ว่าอบต.อบจ.เทศบาล นะครับ จะใช้ พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับจำไว้นะครับน้องๆนะครับ1มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ ถ้าไม่มีสัญชาติไทยในการเกิดได้ทีหลังมีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์นะครับ2นะครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า25ปีนะครับบริบูรณ์นะ นับ ถึงวันเลือกตั้ง นะครับนับถึงวันเลือกตั้งนะครับสมมติว่าเราครบ25ปีตอนวันรับสมัคร ได้ไหม ไม่ได้นะครับถือว่าขาดคุณสมบัตินะครับต้องนับถึงวันเลือกตั้งนะครับอันนี้มีหลายเคสหลายกรณีนะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับบางท่านนะครับอายุ ยังไม่ครบนะครับขาดไปวัน2วันนะครับ อันนี้ก็ น้องๆจำในส่วนนี้ไว้เลยนะครับ คาดว่าต้องมีการออกสอบแน่ๆนะครับเพราะว่า เพิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับพระราชบัญญัตินี้นะครับ พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าท้องถิ่นเนี่ยออกล่าสุดเมื่อปี 62 นะครับ อันเก่าอันเดิมลบทิ้งหมดนะครับ มาใช้ตัวนี้แทนนะครับ 3นะครับต้องมีชื่อ อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ อยู่ในเขตปกครองท้องถิ่นนั้นนะอยู่ในเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สมัครรับเลือกตั้ง นะครับเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า1 ปีนะครับนับถึงวันรับสมัครอันนี้นับถึงวันรับสมัครนะครับเคสนี้นะครับเคยออกสอบเมื่อปี54นะครับ54ปี64นะครับ จะมีเคสบอกว่า นายกนะครับ เป็นสมาชิก อยู่ เป็นสมาชิกนะครับ หมายถึงว่าแจ้งย้ายนะครับย้ายมาอยู่ ในองค์กรปกครองท้องถิ่นก นะครับนายก อยู่ในท้องถิ่นก นะครับครบ1ปี นะครับ คือเกิน1ปีแล้วนะครับครบ1ปีแล้ว สมมุตินะครับนายก เนี่ยอยู่ในตำบลนี้นะครับครบ1ปีซึ่งอยู่ในหมู่1นะครับซึ่งอยู่ในหมู่1แต่พอถึงการ รับสมัคร สมาชิกนะครับ นายกนะครับ ไม่ลงสมัครสมาชิกที่หมู่1นะครับแต่ดันไปลงสมัครสมาชิกที่หมู่2ประเด็นนี้ถามว่าได้ไหมนะครับน้องๆนะครับประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวพี่เข้ามาตอบให้นะครับน้องก็พี่ๆเข้ามาตอบให้นะครับซึ่งมีประเด็น ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับและก็มีการตีความกันอย่างชัดเจนนะครับอันนี้นะครับเป็นคุณสมบัตินะครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของผู้รับสมัครนะครับตามพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น62เนี่ยครับซึ่งคุณสมบัตินะครับจะมีอยู่ประมาณทั้งหมดนะครับ26 ข้อนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ถ้าน้องๆสนใจนะครับเดี๋ยวนะครับจะแนะนำนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้ในส่วนของสมาชิกสภานะครับสมาชิกสภาก็พอเข้าไปแล้วมีหน้าที่อะไรนะครับเนี่ยครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเป็นคนตากฎหมายตาข้อบัญญัติต่างๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ นี่คือหน้าที่ ของสมาชิกสภานะครับ ล้อมาจาก การเมืองระดับประเทศนะครับ คล้ายสสนะครับ อันนี้นะครับคล้ายสสพิจารณาข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายอะไรนะครับก็อยู่ในส่วนนี้แหละครับเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้ในส่วนของสภาในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแยกมาหนึ่งส่วนแล้วนะครับก็จะส่วนนี้ก็คือ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนที่2นะครับก็จะเป็น นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ อันนี้ในส่วนนายกขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็มาจาก การเลือกตั้ง นะครับ มาจากการเลือกตั้งของ ประชาชน ในองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นๆนะครับหมายถึงว่าในตำบลนั้นๆนะครับที่เขา ประกาศเป็นกฎกระทรวงไว้นะครับว่าตำบลนี้มีอาณาเขตถึงไหนถึงไหนนะครับ ควบคุมถึงไหนก็ประชากร ตามเขตการปกครองท้องถิ่นนั้นๆแหละครับนะก็เป็นผู้เลือก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งนะครับ คุณสมบัตินะครับ ปัจจุบันนะครับ กฎหมายได้แก้ใหม่นะครับ คุณสมบัติของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ต้องมีนะครับตามมาตรา 58/1 นะครับต้องมีอายุ ไม่ต่ำกว่า 35 ปี นะครับ 35 ปีบริบูรณ์นะครับในวันเลือกตั้ง และนะครับ ต้องจบการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับชั้นปริญญา ตรี ประทานโทษครับ ต้องจบการศึกษาไม่ต่ำกว่า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับหรือว่าม.6 นะครับ ปริญญาตรีนั้นของเดิมนะครับปริญญาตรีของเดิมนะครับปี 62 นะครับการ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ฉบับที่ 7 นะครับ ได้แก้ไขให้ ไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายนะครับหรือม.6 นะครับหรือนะครับ เคยนะครับ ดำรงตำแหน่ง การเมืองท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นเคยเป็นสมาชิกนะครับเคยเป็นนายกมาก่อนนะครับเคยเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ อันนี้นะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับอันนี้สามารถ มาลงนายกได้นะครับมีคุณสมบัตินะครับมีคุณสมบัติ ในการ ลง รับสมัครเลือกตั้งนะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ประเด็นนี้นะครับ พี่เกรงว่าจะออกสอบนะครับ เมื่อก่อน ต้องจบปริญญาตรีหรือเคย ดำรงตำแหน่งเกี่ยวกับ การเมืองท้องถิ่นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น ต้องจบไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ หรือว่าม.6 นะครับ อันนี้เป็นประเด็นนะครับ ประเด็นสำคัญที่น้องๆต้องจำนะครับ แล้วก็นายกนะครับ อยู่ในตำแหน่ง คละ4 ปีนะครับ นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง นะ จำไว้นะครับ นับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ต่างๆของนายกจะเกิดตั้งแต่วัน เลือกตั้งนะครับ อายุครบ4 ปี วันเลือกตั้งนะครับ และนายกนะครับ นายกอบต.ก็สามารถแต่งตั้ง รองนายก ได้ไม่เกิน2 คนนะครับ และก็มี เลขา นายกนะครับ ได้อีก1 คนนะครับ ก็อันนี้เป็นในส่วนของนายก นายกก็มีอำนาจนะครับ ตามมาตรา 59 นะครับ ก็มีอำนาจสั่งการนะครับ บริหาร งานต่างๆนะครับ ใน องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งเป็นไปตาม พระราชบัญญัตินี้เลยนะครับ ตามมาตรา 59 ซึ่งนะครับ ถ้าอธิบายทั้งหมดนะครับ ต้องใช้เวลามากพอสมควรนะครับ อันนี้จะขออธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ให้น้องๆนะครับ เผื่อว่าท่านไหนสนใจนะครับ แล้วก็ จับประเด็นในการอ่านหนังสือนะครับ อันนี้ในส่วนของนายกนะครับ อำนาจหน้าที่นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราบอกแล้วว่าแบ่งเป็นสองหลักใหญ่ๆสององค์ประกอบใหญ่ๆนะครับ พระราชพรบหรือพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยฮะ แบ่งเป็น2องค์ประกอบใหญ่ๆคือสภาตำบล สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ และก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ สภาก็คือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับน้องๆสภาคือนิติบัญญัตินะครับ นายกก็คือฝ่ายบริหาร นะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แบ่งออกเป็นสองอำนาจนะครับสองอำนาจไม่เหมือน ในการบริหารประเทศนะครับประเทศจะมีเขาเรียกว่าอำนาจบริหาร นิติบัญญัติตุลาการนะครับ อันนั้นคือ อำนาจในส่วนของการบริหารประเทศ แต่ในท้องถิ่นนะครับ น้องๆจับประเด็นแค่2อย่างนะครับ2อย่างเท่านั้นนะครับ ก็คืออำนาจในการ บริหารและอำนาจทางนิติบัญญัติ นิติบัญญัติก็คือสภานะครับ ระเบียบกฎเกณฑ์กฎหมายข้อบัญญัติต่างๆ ออกจากสภานะครับ ออกจากสภาด้วยความเห็นชอบจากสภานะครับ และก็ อำนาจบริหาร ก็ออกจากนายกนะครับ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นไหนครับ ไม่ว่าอบต.อบจ.เทศบาลนะครับ เมืองพัทยาลักษณะเดียวกันนะครับ ให้จำหลักไว้2อย่างนะครับ บริหาร และก็ นิติบัญญัตินะครับอันนี้คือหลักการนะครับต่อมานะครับตามพระราชบัญญัตินี้นะครับก็จะได้ระบุนะครับอำนาจหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่ ซึ่งเคยออกข้อสอบเมื่อปี 60 นะครับ 2560 นะครับ อำนาจหน้าที่นะครับ ในข้อสอบครั้งนั้นนะครับเขาถามว่า หน้าที่ใดต่อไปนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบล อาจจัดทำ นะครับใช้คำว่าอาจจัดทำได้ใน ตำบลนั้นๆนะครับอันนี้เคยออกข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในประเด็นนี้นะครับพี่ขอแบ่งนะครับแบ่งออกเป็น2อำนาจนะครับซึ่งอำนาจที่ต้องทำนะครับก็จะเป็นไปตามมาตรา 67 นะครับซึ่งมีอยู่ 9 ประการนะครับ 9 ประการนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะสรุปนะครับพี่จะสรุปให้คร่าวๆนะครับ 9 ประการนี้นะครับ อำนาจที่จะ ต้องทำนะครับน้องๆจำไว้เลยนะครับต้องทำและอีกอำนาจหนึ่งคืออำนาจที่อาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับซึ่งแต่ละ อปทนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบจ.อะไรนะครับจะระบุไว้นะครับในพระราชบัญญัติเขาเลยว่าอำนาจที่ต้องทำนะครับต้องเป็นคือเป็นหน้าที่หลักนะครับผม9 ข้อนะครับมี9ประการนะครับหน้าที่หลัก จะสรุปนะครับสรุปให้ฟังนะครับ คร่าวๆนะครับ1นะครับจัดให้มีการบำรุงรักษา ทางน้ำและทางบกนะครับ กว้างๆนะครับ รักษาความ2นะครับรักษาความสะอาดของถนนทางน้ำทางเดินนะครับที่สาธารณะเรื่องถนนหนทางนะครับขยะมูลฝอยนะครับอันนี้เป็นข้อที่2นะครับข้อที่3นะครับป้องกันและระงับโรคติดต่อนะครับ จะเห็นจาก การเกิดโควิดที่ผ่านมานะครับอบต.ไม่ว่าเป็นอบต.หรือองค์กรที่ต่างๆนะครับเข้าไปมีบทบาทมากพอสมควรนะครับ4นะครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ5นะครับส่งเสริมการ ศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะ6ส่งเสริมการพัฒนาเด็กเยาวชน สตรีผู้สูงอายุและผู้พิการครอบจักรวาลนะครับครอบกว้างมากอันนี้ข้อนี้จะอยู่ในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ข้อ7นะครับคุ้มครองดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับและสิ่งแวดล้อมนะครับข้อ8นะครับบำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นนะครับ เมื่อก่อนมี8ข้อนะครับเมื่อก่อนมี8ข้อแต่พรบ เพิ่มเติมครั้งที่7เมื่อปี62ที่ผ่านมานะครับเพิ่มมาอีก1ข้อนะครับคือข้อ9นะครับ คือปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่มอบหมายนะครับ ข้อที่เพิ่มมานะครับ ก็คือการบำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณีนะครับอันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับเมื่อก่อนมี8ข้อตอนนี้มี9ข้อแล้วนะครับ ในส่วนของ หน้าที่ที่ต้องทำนะครับส่วนอำนาจหน้าที่ที่อาจจัดทำนะครับอาจจัดทำนะครับ อันนี้นะครับน้องๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับมี13ประการนะครับตามมาตรา68นะครับซึ่งนะครับถ้าน้องๆนะครับ คนไหนสนใจนะครับเกี่ยวกับ ระเบียบกฎหมายต่างๆนะครับ สามารถนะครับ เข้าไปติดตามนะครับแล้วก็ติดต่อไปที่ งานเพจขวัญแก้ววิชาการนะครับเบอร์โทรนะครับ 083 651 1451 นะครับซึ่ง ในการติวนะครับ ในการติวสอบนะครับ ทุกพรบนะครับ และนอกเหนือจากพรบทั้ง13พรบแล้วนะครับพรบไหนที่เกี่ยวข้องนะครับ ทางพี่ๆนะครับก็จะ มาเจาะลึกนะครับเจาะรายละเอียดนะครับประเด็นที่คิดว่าจะออกสอบนะครับและประเด็นไหนที่เป็นสำคัญนะครับ ก็น้องๆนะครับที่สนใจนะครับสามารถ ติดต่อไปได้เลยนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอ จบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ